ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ คำว่า accident หมายถึงอุบัติเหตุครับ accident ถ้าเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ เราจะเรียกว่า car accident car accident เช่น There was a car accident on Sukhumvit Road. มีอุบัติเหตุรถชนกันบนถนนสุขุมวิท There was a car accident on Sukhumvit Road. แต่ภาษาอังกฤษยังมีอีกสองคำที่ใช้กันเมื่อพูดถึงรถชนครับ คำแรกคือ crash C R A S H crash หมายถึงชน หรืออุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็น car crash รถชน train crash รถไฟชน bus crash รถประจำทางชน แม้แต่ plane crash ซึ่งมีความหมายว่าเครื่องบินตก ส่วนคำสุดท้ายหมายถึงรถสองคันขึ้นไปชนกัน คือ collision ครับ collision C O L L I S I O N There was a collision between a bus and a truck on Witayu Road. ความหมายก็คือมีรถชนกันระหว่างรถประจำทางกับรถบรรทุกบนถนนวิทยุ There was a collision between a bus and a truck on Witayu Road. เป็นอันว่า สาม คำที่เราควรจดจำไว้ในวันนี้คือ accident crash และ collision ซึ่งมีความหมายว่าอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอุบัติเหตุทางรถ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ